ไร่นี้ นะคะก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาตัดใบข้าวนะคะ เนื่องจากข้าวในนาเรานะคะหญ้ามันเยอะนะคะเราก็เลยจะมาทดลองตัดใบข้าวอีกเป็นปีที่2นะคะว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยา ฆ่าหญ้านะคะก็เลยต้องมาตัดเอานะคะ มาทดลองดูอีกปีที่2นะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะหลังจากที่เราก็ดูคลิป ของพี่ๆที่ทำนานะคะที่เขาเป็นเซียนในการทำนานะคะพี่เขาก็จะแนะนำมาเนาะเราก็ เป็นน้องใหม่ที่มาทำนาแบบเป็นนาหวานตามพี่ๆเขานะคะ
เราก็ลงไว้เป็นแนวทางนะคะว่านี่คืออีกวิธีหนึ่งในการกำจัดหญ้าในนาข้าวโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะก็คือการมาตัด หญ้าในนาข้าวนี้นะคะเดี๋ยวข้าวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ข้าวจะไม่ตายนะคะ 2-3 วันก็จะแทงยอดแล้วนะคะแล้วก็เอาน้ำมาเข้านาใหม่นะคะเพื่อให้หญ้าเปื่อยนะคะ แถวบ้านของพวกเรานะคะยังไม่ค่อยนิยมในการตัด ใบข้าวใบหญ้ากันนะคะส่วนมากจะใช้ยาฆ่าหญ้ากันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตนะคะ ของเราเราก็จะมาตัดเอาทุกปีนะคะ ทยอยตัดไปนะคะจะไม่ได้ว่าตัดหมดทั้งแปลงนะคะเพราะว่าถ้าตัดหมดทั้งแปลงก็จะตัดไม่ไหวนะคะเนื่องจาก นาก็ประมาณ19ไร่แล้วระยะเวลาของเราก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะก็เลยจะมาตัดแค่บางส่วนนะคะทยอยตัดไปทุกปีนะคะ ตรงไหนได้ข้าว ก็ ดีใจนะคะตรงไหนที่ยังไม่ได้ตัดก็จะได้ข้าวเป็นแค่บางส่วนก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวปีหน้าก็เริ่มตัดใหม่นะคะตรงไหนที่ยังไม่เคยตัดนะคะ
จะว่า
ทำนาอินทรีย์แท้ก็ไม่แท้นะคะเนื่องจากข้างบนเขาก็ปล่อยน้ำที่ฉีดยาฆ่าหญ้าลงมาอยู่นะคะมันก็เลยเป็นการผสมผสานกันไปนะคะ
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ การตัดหญ้านะคะจากพี่ที่เขาบอกมานะคะก็คือให้เราตัดหญ้าตั้งแต่ที่ดอกหญ้ายังไม่แก่นะคะถ้าดอกหญ้าแก่แล้วตัดมาก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะหญ้าก็จะไม่ตายปีหน้าหญ้าที่ดอกหญ้าแก่ก็จะเกิดขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็จะมาตัด เร็วแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูผลกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่เราก็ใช้ใบตัดข้าวความยาว 22 นิ้วนะคะ
ตัดไปตัดมาก็จะตัดถูกรังนกกระทุงซะแล้วนะคะ เกือบไปแล้วนะคะ รังนกกระทุงมาทำรังและฟักไข่ในนาข้าวนะคะ
เจอสองรังแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นอะไรกันไหม สองไข่นะคะ มาทำรังที่นาม้วนข้าวเลยนะคะ แต่เราก็ จะเหลือไว้ให้นางอยู่นะคะ จะไม่ทำลายนางหรอกนะคะ ก็อาศัยอยู่ซึ่งกันและกันเนาะ ถือว่านางไม่มี <laughs> ที่จะไปอยู่ นางคงคิดว่าปลอดภัยที่นาเรานะคะ แต่ที่ไหนได้ <laughs> เราจะมาตัดหญ้าซะแล้ว <laughs> ไร่นี้ นะคะ ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอดูตอนยอดข้าวขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรา ก็จะถ่ายอัปเดต ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ เป็นระยะระยะเนาะจนกว่าข้าวจะออกรวงเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ